ซูมโจทย์นะแล้วคุณจดเข้าไปก่อนเลย stop หยุด ผมขี้เกียจมาเสียเวลานั่งเขียนให้ดู ตัวอย่างที่สอง จงหาปริมาตรทรงตันที่เกิดจากการหมุนบริเวณที่ปิดล้อมด้วยแกน y และเส้นโค้งเนี่ย y กำลังสองเท่ากับ แปด x y อยู่บนช่วงลบสี่ถึงสี่ รอบแกน y อันดับแรกเหมือนเดิมเลยพาราโบลาเมื่อกี้ผม x กำลังสองนะ มันจะเป็นพาราโบลาหงาย แต่ถ้าเป็น y กำลังสองเป็นพาราโบลาเปิดทางขวา เปิดขวาอ่ะ ผมวาดคร่าวๆเลยหน้าตา ศูนย์ศูนย์ด้วยนี่เริ่มที่ศูนย์ศูนย์ด้วย เปิดขวาเปิดไปเลย วาดคร่าวๆไปนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ นี่คือ เส้นตรงนะ อ่า x เท่ากับ y กำลังสองส่วนแปดผมแค่เอาแปดนะลงมาหารนะก็คือ x เท่านี้ y จำกัดตั้งแต่ลบสี่ถึงสี่อ่าผมประมาณไปลบสี่อยู่นี่ อ่าสี่อยู่นี่ พื้นที่คือตรงนี้ นี่กับแกน y เนี่ยพื้นที่คือตรงนี้ และหมุนรอบอะไรนี่แกน x นี่แกน y เขาต้องการหมุนรอบแกน y รอบนี้ สร้างแถบขึ้นมาเหมือนเดิมถ้าแถบคุณตั้งฉากกับแกนหมุนขึ้นมาเมื่อไหร่ความหมายคุณใช้วิธีแบบ disk method เพราะว่ามันมีอีกวิธีหนึ่ง ดูตัวนี้ไปก่อนแล้วกัน นี่ คุณสร้างแถบขึ้นมานะแถบคุณจะสร้างตรงไหนก็ได้นะเนี่ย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  dy ถ้าคุณสร้างแถบขึ้นมาเนี่ย ตั้งฉากกับแกนอะไรแถบคุณก็เป็นตัว d ตัวนั้นแหละ ได้มาละ และก็มาคิดเหมือนเดิมเลย อ่ะ v มีค่าเท่าไหร่ v ผมคิดตรงนี้เลยแล้วกัน v นะเท่ากับ pi r กำลังสอง h pi r ก็คือนี่รัศมีการหมุนก็คือฟังก์ชันนี้นั่นเอง y กำลังสองส่วนแปด อินทิเกรตนะตั้งแต่ลบสี่ถึงสี่นะ y กำลังสองส่วนแปด กำลังสองอีกครั้ง นี่คือ r pi r กำลังสอง h ก็คือไอ้แถบเล็กๆนี่แหละ dy แล้วก็จับรวมกันตั้งแต่ลบสี่ถึงสี่ แต่มันมีประเด็นว่า อ่ะ ผมไม่เห็นนะรูปนี้นะใช้ได้ในเฉพาะ รูปที่มันสมมาตรกันความหมายคือฝั่งเนี้ยกับฝั่งเนี้ย ผมรู้ว่ามันเท่ากัน ผมสามารถอินทิเกรตแต่ศูนย์ถึงสี่แล้วคูณสองเอาก็ได้ แล้วแต่ปรมาจารย์คุณเลยนะว่าเขาอยากให้ใช้หรือไม่แล้วแต่ตามลำบากเลย ดู v ของผมก็ขอหักครึ่งแล้วกัน เพราะมันสมมาตรอินทิเกรตตั้งแต่ศูนย์ถึงสี่ ไอ y ไอตัวเนี้ยกำลังสองแล้วเนี่ยมันจะเป็น y กำลังสี่ส่วนแปด แปด หกสิบสี่ dy นี่ คุณก็ดึงไอ้หกสิบสี่เนี่ย ส่วนตัวเนี้ยออกไปข้างหน้าอ่ะ อินทิเกรต y กำลังสี่นะ dy ศูนย์ถึงสี่ ถ้าใครอยากจำกัดเขตตั้งแต่ลบสี่ถึงสี่คุณก็ทำได้ คำตอบจะออกมาเท่ากันเป๊ะเลย ตามลำบากเลยนะ โอเคทำแล้วอ่ะนี่ตัดหน่อยตักตักหนึ่งส่วนสามสิบสองคูณกับ y กำลังห้าส่วนห้า จำกัดเขตที่ศูนย์ถึงสี่ นี่ v ต่อไปก็แค่แทนค่าแล้วล่ะนี่ หนึ่งส่วนสามสิบสองเออขอโทษตัวพายผมหาย อ่ะตัวนี้ นี่พาย พาย นี่เป็นพายส่วนสามสิบสองโอเค จำกัดเขตนะสามสิบสอง เอาสี่ไปใส่ เป็นอะไร สี่กำลังห้าส่วนห้าแค่นี้เองลบเอาศูนย์ไปใส่มันศูนย์อยู่แล้วล่ะแค่นี้เอง คุณไปแทนค่าเอาเองนะไปแทนค่าเองตัดเลขไม่ยากนะไปลองตัดตัดเอาได้ สามสิบสองพายส่วนห้าหน่วยกำลังสามเพราะเป็นปริมาตร เสร็จแล้วไปลองนั่งทำดู ตัวอย่างที่สามนะต่อไปคือจงหาปริมาตรทรงตันที่เกิดจากการหมุนบริเวณที่ปิดล้อมด้วยเส้นโค้ง y บวก x กำลังสองเท่ากับสามและ x บวก y เท่ากับสามรอบเส้นตรง y เท่ากับหนึ่ง นี่พาราโบลาเหมือนเดิมเลยตัวนี้ ผมปรับรูปขึ้นหนึ่งผมจะเขียนที่ y เท่ากับลบ x กำลังสองบวกสามก็ได้ อ่ะ อันนี้นะผมแปลงรูปมานิดเดียวความหมายเป็นพาราโบลาคว่ำเริ่มที่ y เท่ากับสามดูก็รู้นะ x กำลังสองเนี่ยต่ำสุดเป็นเลขศูนย์ถ้าติดลบวับกราฟมันคว่ำเริ่มที่เลขสาม โอเควาดกราฟเข้าไปดิ x y หนึ่ง สอง สาม โอเคนะ ผมก็เลยลากลงมาปุ๊บกราฟเป็นอย่างนี้ปุ๊บนี่คือพาราโบลาคว่ำนะ โอเค หนึ่ง สอง สามสังเกตว่าผมจะอยู่ระหว่างหนึ่งกับสอง จุดตัดแกน x ดูก็รู้คุณลองให้ x เป็นศูนย์ดิ เออคุณลองให้ y เป็นศูนย์ดิ x กำลังสองจะเท่ากับสามลองแทนดูนะ รูทสามมีค่าประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง นี่ผมเลยให้อยู่ระหว่างนี้ระหว่างหนึ่งกับสองเนี่ย อันนี้เช่นกันอันนี้ลบหนึ่ง ลบสอง อ่ะอยู่ลบสาม อันนี้เป็นกราฟคร่าวๆนะ ต่อไปเส้นนี้ x บวก y เท่ากับสามเนี่ยอยู่ไหน x เป็นศูนย์ y เป็นอะไรสามผมใส่ไปเลยนี่ x เป็นศูนย์ y เป็นสามอยู่นี่กับ y เป็นศูนย์ x ก็เป็นสามเหมือนกัน มันจะตัดเล็กๆมากเลยตัดแค่นี้ ฟึบ พื้นที่แค่นี้เอง พื้นที่คือตรงนี้ที่มันตัดปิดล้อมเนี่ยปิดล้อมแค่ตรงนี้เองเสี้ยวเดียวเอง และเขาหมุนรอบอะไรหมุนรอบเส้นตรง y เท่ากับหนึ่ง y เท่ากับหนึ่งอยู่นี่ นี่ y เท่ากับหนึ่ง ข้อนี้ก็ไม่ยากนะหลักการคุณสร้างแถบขึ้นมาก่อนแถบนี่ปึ๊บ คุณสร้างแถบ ตั้งฉากกับแกน x ความหมายคือคุณกำลังเทียบ x อยู่ เมื่อคุณกำลังเทียบ x แกนหมุนเนี่ยอยู่ใต้รูป ปกติคุณเอาฟังก์ชันลบแกนหมุนไม่มีอะไรเลย อ่า v เท่าไหร่ พาย เอ่อผมลืมบอกไปว่า พื้นที่ปิดล้อมเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตั้งแต่เนี่ยศูนย์เนี่ยตัดที่ศูนย์เนี่ยถึงเนี่ย ไอเลขนั้นมันอะไร ผมขอหาจุดตัดก่อนนิดนึง จุดตัด จุดตัดกราฟก็คือ y เท่ากับลบ x กำลังสอง บวกสามเนี่ยกับ x บวก y เท่ากับสามเนี่ยถามว่ามันตัดกันที่ไหน ตัวนี้ y เท่ากับสามลบ x ผมเอาตรงเนี้ย ใส่เข้ามาในนี้ เพราะฉะนั้นสามลบ x จะเท่ากับลบ x กำลังสองบวกสาม ย้ายมาฝั่งเดียวกันหมดสามตัดไปก่อนเอานี่มานี่ x กำลังสองลบ x เท่ากับศูนย์ คุณโยกย้ายไปเลยนะ ดึง x ออกมา x ลบหนึ่งเนี่ยเท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้น x เท่าไหร่ หนึ่งไม่ก็ศูนย์ ไอ้ศูนย์น่ะ x เป็นศูนย์น่ะผมเจอแล้วแสดงว่าไอ้ตรงเนี้ยมันตัดกันที่ x เป็นหนึ่ง ผมจะจำกัดเขตตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่งนั่นเอง เห็นนะ มาดูปริมาตรได้ละ v ผมพาย r กำลังสองพาย อินทิเกรตจากศูนย์ถึงหนึ่งเมื่อกี้เพิ่งหาจุดตัดไป เสร็จแล้ว r ผมจะต้องเอา r ที่ไกลที่สุดก่อนไกลที่สุดนับจาก y เท่ากับหนึ่งคือเส้นบนลบแกนหมุนเส้นบนคือ ลบ x กำลังสองบวกสามเนี่ย ลบแกนหมุนคือหนึ่ง นี่ แล้วก็หมุนจากกำลังสอง ลบกับเอาเส้นล่างมาหมุนด้วย เส้นล่างคือ x บวก y เท่ากับสามนะ กล้องมาดูตรงนี้นะเพราะฉะนั้น y เท่ากับเท่าไหร่สามลบ x นะคุณจะใช้ตัวนี้นะเขียนอยู่ในรูป y ตัวเดียวโอเค ก็มานี่เป็นเอาเส้นนี้ฟังก์ชันลบแกนหมุนเหมือนเดิมนี่ แล้วคูณซะ dx เห็นนะ เสร็จแล้วคุณอินทิเกรตเข้าไปในศูนย์ถึงหนึ่ง คุณแค่ปรับรูปแค่นั้นเอง มันก็เป็นแค่ลบ x กำลังสองบวกสองทั้งหมดกำลังสอง ลบกับอันนี้สามลบหนึ่ง สองลบ x ทั้งหมดกำลังสอง dx แค่นี้เอง และก็ ทำเข้าไปดิอ่ะจัดรูปนิดนึง หน้ากำลังสองมันก็เป็นกำลังสี่ซะ มันมีสองหน้าหลังมันเป็นลบก็เป็นสี่ x กำลังสอง บวกหลังกำลังสองบวกสี่นี่ตัวแรกมาละ ลบ กระจายเหมือนกันกำลังสองหน้ากำลังสองสี่ ลบสองหน้าหลัง สี่ x บวกหลังกำลังสอง x กำลังสอง dx กระจายลบเข้าไป พายอินทิเกรตตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่ง อันนี้ก็เป็น x กำลังสี่ลบ สี่ x กำลังสองบวกสี่ลบสี่บวก สี่ x ลบ x กำลังสอง dx อ่ะไปเขียนไปศูนย์ถึงหนึ่ง เหลืออะไรเนี่ยสี่ตัดหมด x กำลังสี่นำมาก่อนเลย x กำลังสองคือลบ ห้า x กำลังสอง แล้วก็เหลือ x กำลังหนึ่งคืออะไรบวก สี่ x dx ที่เหลือก็อินทิเกรตปกติอ่ะอินทิเกรตแล้วนะ x กำลังสี่ก็เป็นกำลังห้าแล้ว หารด้วยห้า ลบ ห้า x กำลังสามส่วน สามบวก สี่ x กำลังสองส่วนสอง หมดแล้วเนี่ยอันนี้ผมตัดเลยนะไอ้สี่กับสองเนี่ยผมตัดเหลือสองเลยขี้เกียจเขียนหลายบรรทัด โอเค ตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่ง และเวลาคุณแทนเหมือนเดิมไอ้ศูนย์ใส่คุณก็เห็นแล้วว่าศูนย์น่ะมันศูนย์หมดแน่นอนเอาแค่เลขหนึ่งไปใส่ก็เหลือพายอะไร หนึ่งส่วนห้า ลบห้าส่วนสามบวกสอง อ่ะโหต้องมาหาคอรนอให้ดูแบบเด็กน้อยมากเลยเนี่ยคอรนอรู้นะสิบห้า ใส่เข้าไปดิ ตัวแรกเท่าไหร่สาม ตัวต่อไปลบยี่สิบห้า บวกสามสิบสิบห้า สอง สามสิบคุณไปไล่เลขเอาเองนะเหลือ เท่าไหร่เนี่ย อันนี้ลบกันเหลือห้าเป็นแปด แปดพายส่วนสิบห้า หน่วยกำลังสาม เสร็จแล้ว